การเมืองหลังคุณแพทองธารชินวัตร ต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 29 สิงหาคม 2568 หลังจากนั้นนะครับต่างคนต่างก็ที่จะพยายามแย่งกันเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่ได้คำนึงเรื่อง เขาเรียกว่าจรรยาบรรณหรือมารยาททางการเมืองกันแล้ว พรรคภูมิใจไทยซึ่งมีเสียงข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วอยู่ในอันดับที่ 3 อันดับ 1 คือพรรคประชาชน อันดับ 2 คือพรรคเพื่อไทย อันดับ 3 คือพรรคภูมิใจไทย รีบรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาล แข่งกับพรรคเพื่อไทย อันนี้โดยมารยาททางการเมืองหรือโดยประเพณีทางการเมืองกันแล้วเขาไม่ทำกัน เขาจะให้เสียงส่วนมากนะหรือเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลเสียก่อน ถ้าจัดตั้งไม่ได้ เสียงข้างน้อยจึงจะจัดตั้งรัฐบาล อันนี้คือประเพณีที่ทำกันมา แต่วันนี้ไม่สนใจแล้วครับ ตัวแปรตัวสำคัญนะครับในการที่จะตั้งรัฐบาลว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือเป็นเพื่อไทย แน่นอนครับคือพรรคประชาชน คือพรรคประชาชน ซึ่งพรรคประชาชนนั้นประกาศบอกว่า จะโหวตให้กับพรรคการเมืองซึ่ง1นะครับแก้รัฐธรรมนูญ2จะต้องยุบสภาภายในสิ้นปีนี้ แล้วจะโหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาล สิ่งที่เราจะต้องคิดกันต่อไปคือว่า พรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตให้กับภูมิใจไทยไหม ผมบอกตรงๆนะณวันนี้ผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนนั้น จะไม่ฉลาดพอที่จะเลือกพรรคอะไร หรือว่าอาจจะเรียกว่าไม่โง่พอที่จะไปเลือกพรรค ภูมิใจไทยผมมองอย่างนั้นจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับ วันนี้นะกระแสพรรคประชาชนก็ต้องยอมรับว่าตกอยู่เหมือนกัน จากกรณีด่าทหารนะทหารส้นตีนกองทัพส้นตีน นะจากกรณีทหารมีไว้ทำไม จากกรณีสสอภิปรายนะลักษณะเหมือนดูหมิ่นชาวพุทธ ที่บอกว่ากราบพระหรือกราบอันเนี้ยกราบ ไปทำไมอะไรทำนองเนี้ยนะครับอันนี้คือกระแสประชาชนที่มันตกอยู่ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ถ้าคราวนี้พรรคประชาชนไปโหวต ให้กับพรรคภูมิใจไทยได้เป็น นายกรัฐมนตรีคือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี บอกได้เลยว่ากระแสพรรคประชาชนจะ ลงหนักกว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยหรือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี คำถามประชาชนจะเกิดขึ้นมาทันทีว่า หนึ่ง รัฐธรรมนูญแก้ได้จริงไหม ไม่มีทาง เพราะที่ผ่านมาพรรคการเมืองที่ขวางการแก้รัฐธรรมนูญคือพรรคภูมิใจไทย แล้ววันนี้จะมาแก้ได้อย่างไร และระยะเวลาที่เหลือจะแก้ได้หรือไม่มีทาง อีกทั้งการวินิจฉัยเรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญนั้นยังอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่วินิจฉัยว่าจะต้องมีการทำประชามติกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน ประเด็นที่สอง คำถามประชาชนจะเกิดขึ้นทันทีว่า ถ้าคุณไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยเท่ากับคุณนั้นสนับสนุนเรื่องเขากระโดงครับ นะ คดีเขากระโดงมีปัญหาแน่นะ ที่ผ่านมาล้มหมดระเนระนาดแน่นอน ถ้าคุณไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทย คำถามที่สามต่อไปก็คือ คดี สว ฮั้ว พรรคประชาชนสนับสนุนให้มีการฮั้ว สว หรือไม่ ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนไม่สนับสนุนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไปโหวตให้ภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอนครับ เรื่องคดี สว ฮั้วก็ไม่ต้องพูดถึง และคำถามต่อไปคำถามที่สี่ก็คือว่า ถ้าจะเอาพรรคภูมิใจไทยมาเป็นนายกรัฐมนตรี 4 เดือนแล้วยุบ เอามาทำไม เวลาวันนี้ประเทศไทยยังมีความหมายในการแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน ปัญหากัมพูชา ปัญหาชายแดน ยังต้องอาศัยความต่อเนื่องในการแก้ปัญหา ถ้าพรรคประชาชนไปโหวตให้คุณอนุทิน มาฟอร์ม ครม. ใหม่ และกว่าจะปรับ ครม. กว่าจะเข้ารูปเข้ารอยหมด 4 เดือน เสียเวลา 4 เดือนฟรีๆ นั่นแสดงให้เห็นว่าพรรคประชาชนนั้นไม่ได้คำนึงถึงบ้านเมืองเลย อันนี้คือจะเป็นการคิดหนักของพรรคประชาชน ผมจึงบอกได้เลยว่า วันนี้ผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะไม่ฉลาดพอที่จะนะไปเลือกพรรคภูมิใจไทย หรือจะใช้คำว่าไม่โง่พอที่จะไปเลือกพรรคภูมิใจไทย ผมมองอย่างนั้นนะ ทางที่ดีวันนี้นะครับ คุยกับพรรคเพื่อไทย อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลย เจรจาเรื่องเงื่อนเวลาในการยุบสภาครับ นะ จะเอา 4 เดือนหรือ 6 เดือน แล้วโหวตให้พรรคเพื่อไทยก็คือคุณชัยเกษม นิติสิริ แคนดิเดตอันดับ 3 เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วกำหนดเวลายุบสภาให้ชัดเจน อันนี้เขากระโดงเต็มที่ครับ นะ สว ฮั้วซัดเต็มที่ เวลาที่เหลืออีก 4 หรือ 5 เดือนก็แล้วแต่นะครับ รัฐบาลยังทำงานต่อเนื่อง ยังมีนโยบายที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชน มีกฎหมายหลายฉบับครับ ที่ค้างอยู่ในสภา ยังรอการผ่านสภานะ อันนี้คือถ้าคิดกันแบบด้วยเหตุและด้วยผลนะครับ โหวตให้พรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วกำหนดเงื่อนเวลาครับ 4 หรือ 6 เดือนที่บอกจะมีการพูดคุยกันพรรคประชาชนบอกว่า 4 เดือน แต่พรรคเพื่อไทยสัก 6 เดือนได้ไหมอันนี้คุยกันด้วยเหตุและด้วยผล คุยกันด้วยเหตุด้วยผลว่าถ้ามันจะเป็น 6 เดือนเพราะอะไรถ้าจะเป็น 4 เดือนมันเพราะอะไรและสำคัญต้องไปมองที่ว่าใครได้ประโยชน์ ประชาชนต้องได้ประโยชน์นะครับ ประชาชนต้องได้ประโยชน์ครับวันนี้ ในความเห็นของผมผมเชื่อครับ พรรคประชาชนไม่โหวตให้พรรคภูมิใจไทย ถ้าเมื่อใดพรรคประชาชนไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทย นั่นแหละครับคือ กระแสและเสียงของพรรคประชาชนจะยิ่งหนักกว่าเก่าๆณเวลานี้ และสำคัญก็คือว่าคำถามที่จะเกิดขึ้นทันทีว่าสวฮะ คุณจะเอาด้วยเหรอคุณจะล้มด้วยเหรอ เขากระโดงคุณจะเอาด้วยเหรอ แก้รัฐธรรมนูญคุณมั่นใจเหรอที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้คือคำถามประชาชนที่ผมเชื่อว่าเห็นบอกว่าพรรคประชาชนจะมีการประชุมกันมาใจต้องหยิบยกประเด็นพวกนี้ไปพูดไปคุย ครับแต่สำคัญ DNA ประชาธิปไตยพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยใกล้เคียงกันที่สุด ความจริงพรรคภูมิใจไทยพรรคอะไรต่างๆเนี่ยคืออยู่ในซีกรัฐประหารแต่มันวิกฤตบางอย่างที่ผ่านมาท่านจึงรวมกันไม่ได้ครับวันนี้ก็เลยฝากไว้ นะครับสำหรับประชาชนที่จะต้องมองการตัดสินใจของพรรคประชาชนจำนงค์ไชยมงคลไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ